เห็ดจะเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดฮาเปโรนะคะ มีท่ากินน้อยหนึ่ง
วันนี้ก็อยู่ในป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าฝนก็ตกค่ะ โชคดีนะที่เอาเสื้อกันฝนมาด้วย ก็เลยไม่มีปัญหาค่ะ จะเปียกหน่อยก็แค่ตูดนี่แหละค่ะ เพราะว่าคลาน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาใดๆจ้ะ อีตอนมาเนี่ยท้องฟ้าก็ดูสดใสดีนะคะ แต่อยู่ๆทำไมก็ไม่รู้ ฝนดันมาตกค่ะ ป่านี้บลูเบอรี่เยอะเยอะ ตอนแรกเนี่ยออมก็ไม่ได้คิดนะคะว่าบลูเบอรี่ตรงนี้จะเยอะ เพราะว่าป่าที่แล้วก็โดนตัดนะคะ ออมก็หาไปมั่วๆค่ะ พอดีสังเกตเห็นว่ามีต้นม่านตื่นนะคะ ก็เลยเดินเข้ามา วาสนาของนางจริงๆ เดินเข้าป่าไหนเนี่ยไม่มีผิดพลาดเลย ใครสังเกตป่าไม่เป็นนะคะ ให้ไปดูคลิปคราวที่แล้วค่ะ อ้อมก็ได้บอกเอาไว้แล้วค่ะว่าป่าแบบไหนมีอะไรบ้าง เวลามีอะไรดีๆ อ้อมก็จะมาบอกอย่างนี้แหละค่ะ อ้อมไม่กลัวหรอกว่าจะมีคู่แข่ง เพราะว่าอ้อมไม่เคยคิดจะแข่งกับใครค่ะ ใครเก็บได้เก็บไปเลย ขายได้ขายไปเลย ขอให้ขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่าอ้อมเข้าใจดีนะคะ ถ้าไม่เพราะว่าทุกคนมีภาระ ถ้าไม่เพราะว่าอยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม หรือว่าอยากพบรักแท้ คงไม่มีใครจากบ้านจากเมืองมาหรอกค่ะ ซึ่งตัวอ้อมเองนะคะก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ทุกวันนี้นะคะอ้อมมีความสุขในการที่ได้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองให้กับผู้ที่สนใจ และอ้อมก็เชื่อว่าเมื่อเราทำดีสักวันเราก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนกลับมา แต่ว่าอ้อมก็ไม่เคยหวังหรอกค่ะ อ้อมก็แค่ทำเพราะว่าอ้อมอยากทำค่ะ ถ้าหากว่าใครไม่รู้จักวิธีขายบลูเบอรี่หรือว่าหมากไม้นะคะ ก็ให้กลับไปดูโพสต์ก่อนๆนะคะ อ้อมเคยแบ่งปันเอาไว้ เวลาเข้าป่าเนี่ยอ้อมก็จะพกถุงหิ้วมาด้วยนะคะ สองสามใบ ก็เพื่อเวลาฝนตกนี่แหละค่ะ ได้เอามาครอบครุค่ะ บลูเบอรี่ของอ้อมก็จะได้ไม่เปียกฝน ถ้าเกิดบลูเบอรี่เปียกฝนแล้วนะคะ ก็จะทำให้บลูเบอรี่เสียง่ายค่ะ หรือไม่ก็มีกลิ่นนะคะ ทุกคนคะ อ้อมไม่เคยบอกใครเลย อ้อมมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คือว่าอ้อมกลัวเสียงฟ้าร้องค่ะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ อ้อมก็จะวิ่งค่ะ วิ่งไปอยู่ในรถหรือว่าตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่จะไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องค่ะ และวันนี้นะคะ ฝนตก แต่ว่าก็ไม่มีเสียงฟ้าร้องค่ะ โชคดีจัง ถ้าเกิดว่ามีเสียงฟ้าร้องนะคะ อ้อมก็จะถือครุบลูเบอรี่วิ่งค่ะทุกคน วิ่งไปที่รถเลยแหละ เนื่องจากว่าเมื่อตอนที่อ้อมยังเด็กนะคะ พี่ชายของอ้อมเนี่ยหลอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นมีเมฆสีดำนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกให้ระวัง เพราะว่าฟ้าจะหล่นทับค่ะ หลังจากบัดนั้นมานะคะ อ้อมก็เลยเป็นคนที่กลัว เวลามีเมฆดำๆนะคะ อ้อมก็จะวิ่งไปซ่อนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงฟ้าร้องนะคะ อ้อมก็จะวิ่งไปซ่อนค่ะ เนื่องจากกลัว นั่นไงเก็บไปเก็บมาเจอเห็ดค่ะ
ดูดูดู อุ้ยกำลังงามเลยจ้ะทุกคน เอาไปด้วยไปด้วย ไปใส่ครุเลยค่ะ
เก็บไปเก็บมานะคะ สักพักก็หิวน้ำค่ะ พักดื่มน้ำก่อน ตอนนี้นะคะอ้อมก็เก็บได้สองครุกว่าแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะอ้อมก็เข้าป่าตอนประมาณสักสิบโมงนะคะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองแล้วจ้ะ เก็บได้สองครุกว่าแล้ว ความเร็วในการเก็บเหรอคะ ติดเทอร์โบค่ะ เนื่องจากฝนตกด้วย ก็เลยต้องทำเวลาจ้ะ เวลาอ้อมเข้าป่านะคะ ส่วนมากอ้อมจะถ่ายคลิปตอนที่เอ่ออ้อมเก็บได้เยอะแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าอ้อมมัวแต่ถ่ายคลิปเนี่ย อ้อมก็กลัวจะไม่ได้บลูเบอรี่ให้เขาค่ะ นี่เลยค่ะสภาพของอ้อมเวลาที่ได้บลูเบอรี่เยอะๆนะคะ อ้อมก็จะถือกระสอบใบใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะเข้าป่า กระสอบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามารถจุครุเปล่านะคะ ได้สามใบ ถ้าเกิดว่าอ้อมได้บลูเบอรี่สามถังนะคะ บลูเบอรี่หนึ่งถังอ้อมจะใส่กระสอบ แล้วอีกสองถังอ้อมก็จะเดินหิ้วแบบนี้แหละค่ะไปที่รถ ถ้าเกิดว่าอ้อมไม่ได้เอากระสอบมานะคะ แล้วได้บลูเบอรี่สามถัง อ้อมก็จะเอาบลูเบอรี่หนึ่งถังไว้ในป่า แล้วหิ้วสองถังมาที่รถก่อน ปัญหาที่เคยมีนะคะ ก็คือว่าอ้อมหาหนึ่งครุที่ไว้ในป่าไม่เจอค่ะ บางทีอ้อมก็ลืมค่ะจำไม่ได้เอาไว้ตรงไหน เพราะว่าป่ามองไปตรงไหนก็คือป่าค่ะ อ้อมก็เลยคิดค้นวิธีนี้ขึ้นมาจ้ะ จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบด้วย เวลาเข้าป่านะคะ อ้อมก็จะหิ้วรองเท้ามาต่างหากนะคะ เอามาเปลี่ยนค่ะ เพราะว่าเวลาเข้าป่านะคะ อ้อมก็จะใส่รองเท้าบูทค่ะ และอ้อมก็จะเอากางเกงใส่ไปด้วยตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกนะคะ อ้อมก็จะเปลี่ยนกางเกงก่อน ไม่งั้นเบาะนั่งขับรถก็จะเปียกค่ะ นี่ก็คือผลงานของวันนี้นะคะ อ้อมก็ได้สองครุเกือบสามครุค่ะ แล้วก็ได้เห็ดมาด้วยจ้ะดอกหนึ่ง ว่าจะเอาไปตำน้ำพริก
ไปเก็บแล้วได้เห็ดค่ะ
แล้วก็ใส่เห็ดไปด้วยจ้า
ไปเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็ได้เห็ดด้วยจ้ะ
น้ำพริกของอ้อมนะคะ ก็จะใส่ปลาร้า แล้วก็ใส่ใบตะไคร้เข้าไปค่ะ
เห็ดนาเปโรนะคะ
หอมตะไคร้ค่ะทุกคน สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่คุณพ่อคุณแม่ของอ้อมเคยทำให้กินค่ะ ตั้งแต่อ้อมยังเด็กนะคะ ทุกครั้งนะคะ ที่อ้อมกลับมาจากป่า คุณมาเร่ก็จะมาช่วยยกของแบบนี้แหละค่ะ นางไม่เคยบ่นค่ะ เพราะว่านางบอกไม่ให้อ้อมไปป่า อ้อมก็ไม่เคยฟังค่ะ นางก็ถามอ้อมนะคะว่า holiday ทำไมไม่ไปเที่ยว ไปเดินเล่นไปกินกาแฟกับเพื่อนในเมืองก็ได้ อ้อมบอกนางว่าอ้อมชอบเข้าป่ามากกว่าค่ะ